ลูกที่รัก อาศัยศีลและบาปลูกได้ตายต่อบาปและได้รับการเจิมอันศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นของพระเจ้าแล้ว บัดนี้ลูกสมัครใจที่จะถวายตัวทั้งสิ้นเพื่อชิดสนิทกับพระองค์มากยิ่งขึ้นด้วยการปฏิญาณตนตลอดชีวิตหรือ
ลูกสมัครด้วยความเต็มใจค่ะ
เดชะพระหรรษทานช่วย ลูกเต็มใจที่จะยอมรับและดำเนินชีวิตด้วยความบริสุทธิ์ครบครัน ความยากจน และความนอบน้อมเชื่อฟังตนตลอดชีวิต ดังที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระมารดาพรหมจารีมาริยาได้ทรงถือปฏิบัติมาแล้วหรือ
ลูกสมัครด้วยความเต็มใจค่ะ
ลูกสมัครใจที่จะรับเป็นพันธะถือตามพระวรสารทั้งครบ และปฏิบัติตามพระวินัยคณะของลูกตลอดไป เพื่อบรรลุถึงความรักคบครันต่อพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์หรือ
ลูกสมัครด้วยความเต็มใจ
เนื่องจากลูกได้รับการดลใจจากพระเจ้าและได้ตัดสินใจเลือกดำเนินชีวิตตามคำแนะนำแห่งพระวรสาร ลูกจึงได้กลับกลายเป็นบุตรและข้ารับใช้ของพระบิดาเจ้าสวรรค์ อีกทั้งยังเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์เจ้าแล้ว ลูกสมัครใจที่จะถือซื่อสัตย์ในหนทางของพระเจ้าจวบจนชีวิตจะหาไม่ และมอบชีวิตทั้งสิ้นในการรับใช้ประชากรของพระเจ้าด้วยใจกว้างขวางและเสียสละหรือ
ลูกสมัครด้วยความเต็มใจค่ะ
ลูกสมัครใจที่จะดำเนินชีวิตอุทิศตนทั้งสิ้นแด่พระเจ้าแต่ผู้เดียวในความสันโดษในความเงียบในการภาวนาอย่างร้อนรนและในการกระทำกิจใช้โทษบาปอย่างเต็มใจในการงานที่ต่ำต้อยและกิจศรัทธาต่างๆหรือ
ลูกสมัครด้วยความเต็มใจค่ะ
ตามแบบฉบับของพระเยซูคริสต์เจ้าและของพระมารดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ลูกสมัครใจที่จะละทิ้งความสนุกสนานฝ่ายโลกโดยการดำเนินชีวิตในเขตพรตด้วยความยากจนขั้นสูงสุดเพื่อจะได้รับใช้พระเจ้าด้วยจิตใจอิสระหรือ
ลูกสมัครด้วยความเต็มใจค่ะ
ขอพระเจ้าผู้ทรงได้เริ่มกิจการดีในลูกแล้วได้ช่วยลูกให้ประกอบกิจการดีเหล่านี้สำเร็จไปจนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จมา
อาเมนเชิญพี่น้องยืนขึ้น
พี่น้องที่รักให้เราภาวนาวิงวอนขอพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพอาศัยคำเสนอวิงวอนของบรรดานักบุญในคณะนักบุญฟรานซิสและขอนักบุญทั้งหลายโปรดโปรยปรายพระพรแก่ผู้ปฏิญาณตนที่ทรงเรียกให้ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าในความศักดิ์สิทธิ์ตามคำแนะนำแห่งพระวรสารอีกทั้งโปรดให้เขามั่นคงในความตั้งใจดี ของเขาตลอดไป
เวลานี้ให้เราร่วมใจกับผู้แทนกับบทพระวิงวอนนักบุญทั้งหลายในคณะฟรังซิสกัน ผู้ปฏิญาณตนจะนอนราบกับพื้น แสดงถึงความตายต่อตนเอง และการถวายตนครบแด่พระเจ้า
ข้าแต่พระเจ้า ทรงพระกรุณาเถิด ข้าแต่พระคริสตเจ้า ทรงพระกรุณาเถิด ข้าแต่พระคริสตเจ้า ทรงพระกรุณาเถิด สันตมารีพระชนนีพระเป็นเจ้า นักบุญมีคาเอล ทูตสวรรค์ทั้งหลายของพระเจ้า นักบุญยอห์นบัพติสตา นักบุญโยเซฟ นักบุญเปโตรและเปาโล นักบุญมารีมักดาลา นักบุญแฟรนแห่งบรินดิซี นักบุญโยเซฟคูเปร์ติโน นักบุญโกเลตตา นักบุญคาทารินาแห่งโบโลญญา นักบุญอลิซาเบธแห่งฮังการี นักบุญโรซาแห่งวีเตโบ และนักบวชทุกชั้นทุกคณะ ไว้ในความศรัทธา ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อวอนขอพระองค์ทรงอวยพร ผู้ได้รับเลือกสรรนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อวอนขอพระองค์ทรงอวยพร บันดาลความศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดรับเลือกสรรนี้ เพื่อวอนขอพระองค์ทรงอวยพร บันดาลความศักดิ์สิทธิ์ และอภิเษกผู้ใดรับเลือกสรรนี้ เพื่อขอพระองค์โปรดให้ชนทุกชาติมีสันติสุข และความสามัคคีอย่างแท้จริง